หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพามาแก๋งขี้เหล็กเนาะ ผักขี้เหล็กเจ้า มีทั้งดอกทั้งใบมันเนาะ ซื้อมาแล้วก็เอามาต้มน้ำทิ้งเนาะ แล้วก็ใส่หนังหมูเจ้า ใส่หนังหมู กระชาย แล้วก็ใส่เนื้อหมูนิดนึ่งเนาะ น้ำพริกแก๋งนี่ป้าดาวก็ต๋ำ แล้วก็เอาอันกระชายต๋ำเข้าไปตวยเนาะ ใส่กระชายตวยเจ้า ใส่น้ำมันไปนิดนึ่งเนาะ จะคั่วพริก โอ้ พริกเยอะ เผ็ดเนี่ยกะนี่ เออ เผ็ดๆ น่ะ แก๋งขี้เหล็กอะ แก๋งขี้เหล็กต้องเผ็ดๆ อีกอะ หั่นเนื้อหมูชิ้นเล็กๆ เจ้า ป้าดาวล้างมือในสอบอันเจ้นแขนเสื้อ ใส่เนื้อหมูประมาณขีดนึ่งนี่ก็หาเนี่ย เถิงบ่เถิงหมูเนาะ ประมาณ 80 กรัมนี่ก็หา ถ้า 80 กรัมก็ขีดนึ่งเนี่ย บ่เยอะนี่เจ้า น้อยเดียว พอดีบ้านนี่มีหนังควายก็แจ่ไว้ตะคืนเนาะ แจ่ไว้แล้วก็อัน เอามาต้มประมาณ 10 นาทีเนี่ย หนังควายนั่นแต๊เดี๋ยวเอาใส่ทีหลังเจ้า เพราะมันสุกอยู่แล้วอี้เนี่ย เพราะมันสุกอยู่แล้วอีกอะ ถ้าใผชอบกิ๋นกะทิ แก๋งใส่กะทิลำนะเจ้า อร่อยนะ ขี้เหล็กเนี่ย แต่ป้าดาวก็อยากแก๋งแบบบ้านๆ เนาะ แก๋งแบบบ้านๆ เมืองๆ นี่จ้ะ แก๋งแบบบ้านๆ เมืองๆ เจ้า แก๋งหมูสักกำก่อนเนาะ ผักขี้เหล็กแตงแคน ต้มน้ำทิ้งเรียบร้อยละ มันเป๋นดอกมันนะเจ้า ดอกกับใบมันผสมกั๋นเนาะ สั่งมาแล้วน่ะ สั่งมาจากอัน ร้านไทยเนาะ มานะเจ้า ใผชอบกิ๋นแก๋งขี้เหล็กเนาะ แก๋งขี้เหล็ก ขี้เหล็ก แก๋งหมูแต่เจ๊าแล้วเจ้า ป้าดาวปิดโทรศัพท์เนาะ <laughs> ปิดโทรศัพท์อีกอะ ขี้เหล็กนี่ขมขม เหมาะขนาดเลย ขมชนิดว่าเอาใส่ปาก หือ อี้เลย <laughs> ชอบขนาดขมเนี่ยเจ้า แก๋งกระซาย ถ้าเปิ้นแก๋งอันสูตรบ้านๆ เมืองๆ โบราณแต๊ๆ เปิ้นใส่กระซายนะเจ้า แก๋งขี้เหล็กเนี่ย แก๋งกระซาย <laughs> เปิ้นใส่กระซายตวย จะต๋ำตวยพริกตวยก็ได้ เอาใส่แบบนี้ก็เจ้า หั่น หั่นเหมือนเฮาจะเอาผัดเนี่ย อันนี้ป้าดาวยังใส่น้อยไปนะเนี่ย แต่เอาต๋ำตวยพริกเนาะ แก๋งผักขี้เหล็กนี่ เวลาเฮาใส่กระซายมันจะเปิงนี่นะ ถ้าใส่กะทิตวยซ้ำสุดยอดเลยเจ้า ใส่กระซายนี่นะ แต่ต้องใจ๊เนื้อหมูติดมันกับเนื้อหมู เนื้อชิ้น เนื้อแดง ถ้าใส่กะทินะ ใส่สองอย่าง แต่ป้าดาวชอบแก๋งแบบบ้านๆ เมืองๆ แบบนี้มากกว่า ปลาร้าป้าดาวก็ใส่เนาะ ใส่ไปละ เรียบร้อยละ ใส่ต๋อนตี้อันต้มเนื้อหมูก่อนหน้านี่ โอ้ น้ำจะแห้งนี่ แก๋งผักนี่ เวลาเฮาปิดหม้อแล้วนะเจ้า มันจะอืดเนี่ย ป้าดาวส่วนมากถ้าแก๋งแบบนี้นะ หมูจะใส่บ่เยอะ ส่วนมากจะไปกิ๋นตางอันผักขี้เหล็กมากกว่า นี่หนังควายเจ้า ใส่ทีหลังได้ เพราะว่ามันสุกอยู่แล้วอี้เนี่ย เปื่อยงอดๆ แล้วเจ้า เปื่อยหมุ่นๆ ละ ป้าดาวเอาแจ่น้ำไว้ก๋างคืน แล้วก็เอามาต้ม เอามาต้ม 10 นาทีมันก็เปื่อยแล้วเนี่ย ถ้าใผใส่ก้าหนังควายมันบ่อร่อย ก็เอาเนื้อหมูมาคั่วสักขีดนึ่ง คั่วเอากลิ่นมันหื้อมันหอม ถ้าเอาก้าหนังควายมันบ่หอมอะเจ้า แก๋งหม้อนี่กิ๋นคนเดียว บ้านนี่มีก้าป้าดาวน่ะกิ๋นของขมเนาะ ขมก้อยนะ ยังพอหันดำติ๊กนะ เกลือเจ้า ใส่เกลือ แก๋งผักขี้เหล็กนี่ ถ้าใผชอบเผ็ดก็ออกเผ็ดๆ หน้อยนึ่ง ถึงจะอร่อยเนาะ บ่มีผักหยังใส่เจ้า แก๋งแบบนี้แหละ แก๋งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งผักขี้เหล็ก ดอกผักขี้เหล็กเนาะ แกงขี้เหล็ก ขี้เหล็ก ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ